สวัสดีครับผม วันนี้บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนทั้งวันเลยนะครับ กิจกรรมในสวนวันนี้ก็คือสูบน้ำใส่กองเห็ดฟาง แล้วก็ใส่แปลงเพาะเห็ดตับเต่านะครับ เมื่อเช้านี้ก็เสร็จแล้ว คลิปนี้ผมจะมาพาชมไม้ผลนะครับที่อยู่โซนด้านบนนะ โซนด้านล่างเนี่ยต่างหาก โซนด้านบนเป็นโซนที่อยู่ บนที่เนินนะครับ เป็นภูเขาเตี้ยๆประมาณ 45 องศานะครับ โซนนี้เป็นไม้ผลที่มีอายุ น่าจะ 3 ปีพอดีนะครับ ก็ถือว่าไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะสำหรับผม เพราะว่าผมไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีนะครับ ถ้าทำตามสูตรที่ตามตำราบอกว่าใส่ปุ๋ยเคมีทุก 15 วันทุก 1 เดือนเนี่ย มันก็น่าจะโตไวกว่านี้อยู่ แต่ได้แค่นี้ผมก็คิดว่าโอเคแล้วแหละสำหรับการทำเกษตรแบบอินทรีย์นะครับ ก็คือใช้ปุ๋ยเคมีให้น้อยที่สุด ใช้ปุ๋ยเคมีบวกกับอินทรีย์ ใช้ให้มันประหยัดที่สุดให้ได้ประโยชน์มากที่สุด ก็เคยอัพลงไปหลายคลิปวิดีโอแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีดูแลไม้ผลให้โตไวแบบไม่พึ่งปุ๋ยเคมีนะครับสำหรับโซนนี้นะ โซนนี้บอกได้เลยว่าเป็นการดูแลแบบอินทรีย์ล้วนๆนะครับ แต่ในสวนก็ไม่ได้เชิงว่าปฏิเสธปุ๋ยเคมีนะครับ ก็มีใช้อยู่ ก็เคยทำเป็นคลิปลงไปอยู่ แต่มันมีวิธีการใช้ที่แบบไม่สิ้นเปลืองก็มีนะครับ สวนลำไยที่เห็นในคลิปนี้นะครับ ตรงโซนข้างบนนี้แหละ เป็นลำไยพันธุ์อีดอนะครับ ซึ่งในสวนผมก็สะสมไว้อยู่หลายสายพันธุ์เหมือนกัน แต่หลักๆก็จะเป็นพันธุ์อีดอนะครับ ทั้งหมดนี้ก็ใช้ระยะปลูก 4x5 เมตรบ้าง 4x4 เมตรบ้างนะครับ อายุ 3 ปีโดยประมาณก็ถือว่า มีการเจริญเติบโตที่ดี มีการแตกยอดถอดใบที่ดี เพราะมีวิธีการดูแล 6 อย่างที่ผมจะนำมาบอกในคลิปนี้นะครับ เข้าเรื่องกันเลย วิธีที่ 1 ครับ ในการปลูกแต่ละครั้งแต่ละหลุมแต่ละต้นเนี่ยที่เห็นในคลิปนี้เนี่ยผมจะรองพื้นหลุมก่อนปลูกทุกต้นนะครับ เป็นปุ๋ยคอกเก่าอัตราส่วน 1 ถ้วยต่อหลุมแค่นั้นเองนะครับ ซึ่งในคลิปนี้อาจจะไม่มีภาพประกอบหรือคลิปประกอบมากนัก ลองนึกภาพตามสิ่งที่ผมเล่าให้ฟังก็จะเข้าใจเองนะครับ ก็คือ 1 ละผมจะรองพื้นหลุมทุกต้นเลย ในโซนที่เห็นในคลิปนี้ทั้งหมดนะครับ อันนี้เป็นโซนด้านบน การรองพื้นหลุม มันจะทำให้ต้นไม้โตไวกว่าการไม่รองพื้นหลุมอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเราไม่รองพื้นหลุมมันก็โตได้เหมือนกัน มันก็มีวิธีการดูแลนอกเหนือจากนี้เหมือนกัน แต่รองพื้นหลุมไว้เป็นที่สุดนะครับ นี่คือวิธีที่ 1 วิธีที่ 2 ครับ ก็คือ ผมจะกำจัดวัชพืชด้วยการตัดหญ้าทุกรอบทุกปีเลยนะครับ ไม่มีการใช้สารเคมี การตัดหญ้าแต่ละครั้งเนี่ยผมก็จะกวาดเศษวัชพืชเศษหญ้าเนี่ยสุมไว้ที่โคนต้น และที่สำคัญมันมีเคล็ดลับอยู่ การตัดหญ้าจะเลือกตัดในช่วงที่หญ้า มีการสะสมอาหารมากที่สุดครับ อันนี้ผมเคยทำเป็นคลิปไปแล้วนะ ถ้า FC เก่าๆถ้าได้ติดตามกันก็น่าจะรู้อยู่ ดูวัชพืชอย่างไรช่วงที่มันสะสมอาหาร ก็คือมันมีใบเขียว มันกำลังเริ่มติดดอกแต่ยังไม่ออกผลนะครับ ช่วงนั้นจะมีธาตุอาหารสูง เราก็ตัดออกมาแล้วก็กองรวมไว้โคนต้นแบบนี้เลยนะครับ นี่คือวิธีที่ 2 ส่วนวิธีที่ 3 ที่ผมใช้ก็คือ ใส่เชื้อราไมคอร์ไรซาครับ ทุกต้นที่เห็นในโซนในคลิปนี้นะครับ ผมใส่เชื้อราไมคอร์ไรซาครบทุกต้นเลย ผมใส่ตั้งแต่ช่วงต้นฝนแล้วนะ ช่วงที่เห็ดออกใหม่ๆเนี่ย ผมก็หาซื้อดอกเห็ดแก่มา แล้วก็มาทำสปอร์เอง แล้วก็เอาใส่ มันทำให้ต้นไม้ของเราโตไวครับ และที่สำคัญเนี่ย มันจะช่วยป้องกันรากเน่าโคนเน่า มันจะช่วยป้องกันเชื้อราที่จะมาเข้าทำลายรากพืชเราได้ ทำให้ทนแล้งต่างหากนะครับ การใส่เชื้อราไมคอร์ไรซา นี่คือวิธีที่ 3 ที่ผมใช้กับลำไยโซนนี้ ส่วนวิธีที่ 4 ก็คือ ตัดแต่งกิ่งให้โล่งโปร่งทุกปีครับ ตั้งแต่ปีแรกเลยที่ผมปลูกนะ ปีแรกผมปลูกผมก็ตัดยอดนะครับ คลิปการตัดยอดผมก็ทำไว้แล้วนะ ตัดยอดตัดแต่งกิ่งให้โล่งโปร่งให้แสงส่องผ่านลำต้นได้ เพื่อรักษาให้เป็นพุ่มเตี้ยแบบที่เห็นในคลิปนี้เลยนะครับ อันที่จริงมันจะสูงกว่านี้ ถ้าสูงมันดูแลลำบากครับ เวลาเก็บผลผลิตก็ลำบาก เราจะฉีดพ่นฮอร์โมนอะไรมันก็ลำบากเพราะว่ามันสูง ผมใช้วิธีตัดแต่งกิ่งตัดยอดออก ให้มันเป็นพุ่มเตี้ยลักษณะนี้แหละ ให้มันกระจายออกด้านข้าง เพื่อการดูแลที่ดีและที่สำคัญ ปัญหาเรื่องการโค่นล้มจากพายุฝนก็ไม่มีนะครับ เพราะว่ามันเป็นไม้ผลพุ่มเตี้ย มันไม่สูงนั่นเอง นี่คือวิธีที่ 4 ส่วนวิธีที่ 5 ก็คือผมจะใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักเป็นประจำครับ หลังปลูกได้ 1 เดือนก็จะเริ่มใส่น้อยๆก่อน อาจจะต้นละ 1 กิโล รอบทรงพุ่มนะครับ พอผ่านไป 1 ปี ผมใส่เป็นกระสอบเลย อันนี้ผมเคยทำเป็นคลิปแล้วนะ ก็คือกวาดใบไม้มาสุมไว้โคนต้นแล้วก็เอาปุ๋ยคอกนี่แหละ เทเป็นกระสอบเลยครับ ทำปีที่แล้วกับปีนี้ล่าสุดเมื่อเดือนพฤษภานี้เอง ผลปรากฏว่ามีการเจริญเติบโตที่ไวมากนะครับ และที่สำคัญปัญหาเรื่อง รากเน่าโคนเน่ามันไม่มี เพราะว่าก่อนใส่เนี่ย ผมจะเอาใบไม้เอาเศษใบไม้เอาเศษหญ้าเนี่ย ปูพื้นไว้ก่อน แล้วค่อยเทปุ๋ยคอกใส่ต้นละ1กระสอบ แตกยอดถอดใบได้สวยงามครับ โตไวมาก นี่คือวิธีที่ 5 ที่ผมใช้กับไม้ผลโซนนี้นะครับ ส่วนวิธีที่ 6 ก็คือให้น้ำต่อเนื่องครับ ก็คือมีการวางระบบน้ำทุกจุดนะครับ ถ้าปลูกแบบอาศัยเทวดาเลย มันคงไม่ได้ขนาดนี้ คือหน้าแล้งเนี่ยนอกจากจะหาอะไรมาห่มโคนไว้ ก็ต้องมีการให้น้ำแต่ไม่ได้ให้น้ำบ่อยนะครับ ก็คือสัปดาห์หนึ่งครั้งหนึ่งหนักๆเลยนะ ในช่วงหน้าฝนนี่ก็ปล่อยเลยนะครับ เพราะว่าการคลุมโคนต้นแบบนี้ มันรักษาความชื้นได้นานมาก หน้าฝนมันจะไม่ค่อยมีปัญหานะครับ ลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งในการคลุมโคนต้น หรือทำปุ๋ยหมักรอบโคนต้นเนี่ย ผมจะรดด้วยกากน้ำตาลนะครับ กากน้ำตาล 1 แก้วผสมน้ำ1บัวรดน้ำมารดรอบโคนต้น เพื่อการย่อยสลายที่ไวและดี มันจะกลายเป็นอินทรีย์วัตถุที่ย่อยสลายได้ไวกว่าที่เราไม่ทำอะไรเลยนะครับ พืชสามารถดูดซับดูดซึมเข้าไปใช้ได้ไว มีการเจริญเติบโตที่ดีกว่าครับ ลองทำดู 6 วิธีดูแลไม้ผลให้โตไว รับรองไม่ว่าจะปลูกในสภาพดินแบบไหน ก็โตไวได้เหมือนกัน หากใช้ทั้ง 6 วิธีนี้ ก็ถือว่านำมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมผลงานกันมาตลอด สวัสดีครับ